เราจะมาทดลองนะครับ render กันออกมานะครับ ก็คือหลังจากที่เราคำนวณ particle มาแล้วเนาะเรา ก็อยากจะมา จัดการกับมันนะครับ ก็คือจะมา ทำให้ตัวของ ตัวลูกบอลของเราเนี่ยตัวไม่ใช่ครับตัว fluid ของเราเนาะ มัน สามารถที่จะ render ออกมาได้เพราะปกติตัว particle เนี่ยเราก็จะไม่ render มันออกมานะครับ เราก็จะมากำหนดมัน นะครับให้ render ออกมา ทีนี้ส่วนที่จะ render ก็คือ อาจารย์จะรวมหน้าต่างนี้ก่อนนะครับ จะจอยมันเข้าไปด้วยกันนะครับโอเค เราก็ จะทำแบบนี้นะครับก็คือ จะไปสร้าง mesh นะตัวนี้นะ mesh นะครับไปปุ๊บเนี่ยเราก็ปรับนะครับ จากนั้นให้เรา ไปที่เฟรมแรกนะครับ ตัวโมเดลของเรามันก็จะหายไปเลยนะครับเห็นไหม เพราะว่าตัวกล่องนั้นนะมันจะถูกแปลงร่างให้กลายเป็นโมเดลนะครับ อาจารย์ก็จะไปเลือกตัวนี้นะเราก็จะบอก shade smooth ไปนะครับ มันก็จะเห็นว่ามันเป็น shade smooth ปุ๊บเนี่ยพอเราลาดลงมาเห็นไหมครับ เห็นว่ามันดู เป็นคาราเมลเป็นครีมอะไรเงี้ยออกมาได้เลย นะครับ มันก็จะไหลลงไปชนกับพื้นได้เลย นะครับ เขาอาจจะใช้เวลาในการคำนวณนิดนึง เนาะก็ปรับให้มันดูแบบนี้ประมาณนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือไม่ยากมากละ นะครับ เราก็อาจจะไปปรับอย่างเช่นค่าตัว particle radius ซึ่ง บางทีมันเยอะไปเราใช้ particle อยู่ที่ขนาด 0.9 อะไรประมาณเนี้ย มันคือ particle มันอยู่ตรงเม็ดนี้ แล้วก็พื้นที่ที่มันใกล้ๆกันก็คือประมาณ 2 ถูกไหมครับ particle radius มันจะกินกันทำให้ตัว มวลของตัวเนี่ยมันดูใหญ่ดูหยาบ เราจะลดลงก็ได้นะครับ ใช้ไปลดลงมันดูให้มันดูน้อยลง ใส่สัก 0.2 อ่ะ 1.2 เราทำ 1.2 เนาะไปที่เฟรมแรกก่อนนะครับ แล้วก็ ลองให้เขาคำนวณมาใหม่ ตัว particle ของเรามันก็จะดูเห็นไหมครับ ไม่ติดกันมากแล้วดูเป็นมวลมากขึ้น ประมาณนี้นะครับ นะแต่ fac สมมติว่าเอ้ยมันเราอยากให้ fac มันดูเยอะขึ้นก็ใส่สัก 3 ประมาณนี้ นะครับ ลองดูนะครับ Up res นะก็คือความละเอียดของตัวพื้นผิวมันนะครับ มันก็จะ ละเอียดมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ แต่แน่นอนนะพอละเอียดมากขึ้นมันก็คำนวณนานขึ้น แต่คิดว่า 2 น่าจะสวยกว่า เดี๋ยวรอดูอีกสักพักนะครับ 2 สวยกว่า เนาะเพราะว่ามัน3มัน ดูละเอียดไปแล้วก็ดู ไม่สวยมากประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามัน เกิดรูปทรงมาประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราดู wireframe เนี่ยเราดู wireframe นะครับเปิด wireframe ดู ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคมัน เป็นรูปทรงที่โอเคละ แต่อาจารย์ก็จะไปใส่ modifier ให้มันนะครับ ก็คือตอนมันได้ fluid มาใช่ไหมเป็น fluid particle system มานะครับ เราก็จะใส่ ตัว subdivision surface ให้มันประมาณนี้เนาะ รอพักหนึ่งนะครับ โอเค มันก็จะดูเนียนขึ้นระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนเนาะ เวลาเราเล่นมันอาจ จะดูโหดร้ายไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันดูเนียน อาจจะเหมาะสำหรับงานที่มันไม่ต้อง animate เพราะฉะนั้นอันนี้ปิดไปก่อนแล้วกัน นะครับ ก็คิดว่าได้แล้วนะ พูดถึงนะ เห็นมันดูแบบ โอเคละ นะครับ เราก็เดี๋ยวเราก็จะไป ลองดูนะครับ มันก็shade smooth แล้วนะใช่ไหมโอเค นะครับ ลองเพิ่มเป็นสัก200 เฟรมแล้วกันนะครับ ดูว่ามันจะซิมให้เราไปถึงไหนนะครับ ก็คือถ้าเรา motion มันได้แล้วเนี่ย เรามาเพิ่มทีหลังเนี่ย เราก็เล่นเล่นไปได้เลย เดี๋ยวมัน cache ให้ทั้งหมดเลยทั้งตัว particle แล้วก็ทั้งตัวของ mesh ที่ทำมันก็จะเพิ่มให้เราไปได้ แต่ก็นะ อาจจะต้อง ไป simulate ใหม่นะครับ เพราะมันไม่ได้อันนี้ ก็กลับไปที่ตัว โดเมนของเรานะครับ แล้วก็ทำการเปิดปิดนิดนึง ตัวนี้ก็เช็คดูนิดนึงนะครับ เอาหมุดออกนะครับ โอเค ลองดู เอาใหม่ รอพักหนึ่งนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ น่าจะไม่หลุดนะ เพราะว่าตะกี้เราทำมามันไม่มี cache อยู่ตรงนั้นนะครับ เฟรมที่เกินเนี่ยมันอาจจะเอา cache นั้นมาทำโมเดลแทนนะครับ แต่ตอนเนี้ยเราสั่งให้มันอัปเดต cache ใหม่ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะคำนวณให้เราใหม่ทั้งหมดนะครับราวๆนี้ น่าจะเยอะไปละ แต่ไม่เป็นไรลองวิ่งดูก่อน โอเค โอเคเลย 200 นะครับ เราก็มาเลือกเอาว่าเราจะหยุดที่ตรงไหนเราดูว่าโอเคมันอยู่ที่ น่าอยู่ที่อาจารย์คิดว่ามันน่าจะหยุดที่ประมาณ100ก็สวยแล้วนะในความเป็นจริง มันก็เยอะมากแล้ว เอา100นะครับ ตัดไปที่100เดียวพอ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเรา render นะครับก็ save งานนี้ไว้ก่อน นะครับ เวลาเรา render มันก็จะ cast ตรงนี้ไปแล้วก็มันก็จะเอาไป render ได้เลย นะครับ ก็ดูจะโอเคเลยทีเดียว นะ ทีนี้เราเซตไฟยังไง สมมติมาเราอยาก render นะครับ สมมติว่าตัวนี้ เราจะปรับนะครับ ก็ไปดูตรง render นะครับ ก็ให้ดูตรง ตัวนี้นะครับ อาจารย์เรียกว่าเตาไมโครเวฟนะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Eevee ก่อนนะครับ เพื่อให้มันดู รวดเร็วนะครับ แล้วก็เปิด ambient occlusion เปิด bloom นะครับ แล้วก็เปิด screen space reflection นะครับ เลือก reflection ด้วย นะครับ ให้มันเห็นเงาเห็นสิ่งที่จะทะลุไปประมาณนี้ ตัวของ sphere เราก็shade smooth ไปนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ subdivision ไปนิดนึงก็ได้เพื่อให้เขา ดู soft ขึ้นประมาณนี้ครับ solid ไปนิดนึง เอาขอโทษไม่ใช่ solid นะ ใส่ subdivision surface ตรงนี้นะ ให้มันดูเรียบ สวยงามนะครับ ตัวนี้ไปเช็คดูก่อนว่ามันnormal เป็นยังไงนะครับ normal ไม่มี โอเคละ แล้วก็ให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ไปเป็นหน้าของ material preview ก่อนนะครับ เพื่อจะดูสีของมันก่อน แล้วก็มาลงมาดูนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราไม่อยากเห็นตัว particle แล้วก็ไปเอาออกนะครับ ก็คือไปที่ตัว physics ละ แล้วก็ไปเอา fluid ออกไปนะครับ มันก็จะได้ไม่กวนสายตาเรานะครับ ตอนนี้ ถ้าคิดว่า ambient มันน้อยเกินไปอย่างเงี้ยเราไปเพิ่ม ambient นิดหนึ่ง ambient มันเงามันน้อย เพราะ sphere นี้มันเท่ากับ 2 อาจารย์ใส่ไปประมาณ 2 เลยก็ได้1 2 นะ มันเวลามันลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเงาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ไปปรับสีนิดนึง หลังจากที่เราทำก็ไปเลือกตัว fluid เลือกตัวนี้ใส่ material อาจจะทำเป็นช็อกโกแลตอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ทำเป็นสีน้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ย นะครับ ก็จะน่าจะใช้ได้แล้ว ดูเป็น perspective ไปนะครับ โอเค โอเค แล้วพอมันได้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็ เอาแสงมาใส่ก็คือไปที่ตัวของ render นะครับ แล้วก็อาจจะจัดไฟเป็นแบบ light นะครับ แล้วก็เลือก area เข้าไปนะ ครับ แล้วก็เลือกด้านนี้นะ ส่องเลยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปรับ power เข้าไปให้มันสว่างนะครับ รูดให้มันสว่างมากขึ้นนะ ปรับสเกลมันเยอะหน่อย อยู่ที่ว่าเราต้องการตั้งกล้องตรงไหน ก็คือวางกล้องไปก่อน add camera ไปถูกไหมครับปุ๊บ แล้วก็เซตให้เป็น perspective ก่อนเนาะ จากนั้นก็ให้เราอะไร camera to view นะครับ ไปที่เมนู view ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มี numpad นะ แล้วก็ใช้ Align View นะครับ Align Camera to View นะครับ อันนี้หรือเราจะกด Control Alternate 0 Numpad จุ๊บมันก็จะย้ายมาเลย อาจจะกระจัดนิดหนึ่งแล้วก็ไปที่ View นะครับ ไปหน้าต่าง View ตรงนี้นะล็อก Camera แล้วก็ปรับมุมมองนิดหนึ่งว่าเราอยาก จะให้มันมาด้านไหนประมาณนี้นะครับ โอเค สวยละ เอาออกนะครับ แล้วก็ ไปจัดแสงนิดนึงนะครับ ก็คือเราอาจจะแบ่งจอนี้ไว้จัดแสงก็ได้นะครับ จอนี้เป็น 3D view กด0 numpad นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวไอคอนกล้อง เปลี่ยนตรงนี้ไปเป็น render นะครับ ตรงนี้เราไม่อยากดูละ เราเป็น solid แทนก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเห็นเฉพาะแค่นี้ อาจารย์ก็จะไปก๊อปนะครับก๊อปไฟ Shift D มานะครับ หมุนนะครับ ไปด้านนี้เนาะ ไฟด้านนี้อาจจะแบบสว่างกว่านิดนึงประมาณนี้ power ไว้นิดนึงก็ได้ครับ สว่างกว่าเห็นไหมครับ ก็ดูได้ละเห็นไหม ตรงนี้ก็ซ่อน overlay ไปนะครับ กด Z นะซ่อน overlay ไป ส่วนเงาที่มันทำก็ จริงๆเราอาจจะต้องคำนวณให้มันละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ก็อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเนาะน่าจะใช้ได้แล้วนะอาจารย์คิดว่านะเป็นช็อกโกแลตละ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราอาจจะแอบสเกลให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับ เวลามันลงมาชนมันก็จะแบบดูมันชนจริงๆ ประมาณนี้ นะครับ ก็ได้ละ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตอาจจะทำให้มัน dark นิดนึงdark นิดนึง แล้วก็ตัว roughness ลดลงนิดนึงนะครับ ให้มันดูมีเงา มีด้านอะไรเงี้ยอยู่ที่เราเนาะตรงนี้ แล้วก็อาจจะ metallic นิดนึงให้มันดูมีเงาขึ้นมาชัดๆหน่อย เงาสะท้อน ขึ้นมานะครับ specular ใส่ไปเต็มเลยนะอยากได้เยอะๆประมาณนี้ นะครับ โอเค แสงตรงนี้ข้างหลังเป็นสีออกสีฟ้าๆนิดนึง นะครับ ข้างหน้าก็อาจจะแดงๆนิดนึงส้มๆนิดนึงประมาณนี้ นะครับ เพิ่มความสว่างไปนิดหน่อยให้มันดูมี depth มากขึ้นเนาะ โอเค เราก็จะได้ละ นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะ เพิ่มเข้ามานิดนึง นะครับ อาจจะเป็น wireframe เลยก็ได้ เพราะเราอยากเห็นมัน ประมาณนี้ เวลาที่เราสเกล ตัว fluid มันจะกลับไปเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ก็นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมองเห็นเงามัน แต่ว่า เงาตรงนี้มันแข็งไปหน่อย ก็คืออย่างนี้เวลาทำตัว Eevee เองเนี่ยมันจะมีเงาที่เราต้องไปดูนะครับ ในส่วนของ Shadow เนาะเปิด High Res Depth Map นะครับ มันก็จะดู soft ขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวของ Cube Size อาจจะปรับให้มันสูงขึ้นประมาณ 2,000 ก็ได้ ก็ 4,000 4K อะไรเงี้ยนะครับ 2K มันก็น่า จะเรียบขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ โอเค แต่ก็อาจจะให้มันฟุ้งกว่านี้ก็ได้นะครับ พอเราปรับไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ยเงามันก็จะกระจายชัดไปมากขึ้นประมาณนี้อาจารย์ก็จะเหยียบไอ้นี่มาฝักขวานิดนึงเพื่อให้มันมี ฝั่งนี้หน่อยนึงนะครับ โอเค โอเคละ ลูกนี้ก็อยากจะได้เป็นแบบอื่นเนาะจริงๆก็หา texture มาใส่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีอื่นให้มันดูน่าสนใจจะเป็นเงาเงาสะท้อนสะท้อนนิดนึงก็ได้ นะครับก็อาจจะเซต ใส่ material มานิดนึงนะครับ metallic มานิดนึง แล้วก็ specular roughness ลงนิดนึงมันก็จะมีความสะท้อนนิดนึงประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคละ ตัวนี้ไปเช็คดูนะเราเซตอะไรบ้างนะครับมี Screen Space เนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ Motion Blur ติ๊กไว้นิดนึงก็ได้เพื่อให้มันดูมีความเบลอนิดนึงนะครับส่วนแสงสีเนี่ยตรง Color Management เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น Standard นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีความเพี้ยน ไประดับหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะสามารถที่จะ เร่งสีมันได้อีกระดับหนึ่งนะครับจะไปเร่งข้างหลังมันเยอะขึ้นมาตัวนี้ก็จะแบบ ปรับให้มันเยอะขึ้นมาอีกประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ทำพื้นนิดหน่อยนะครับ ก็ไปดูด้านหน้านิดนึงเนาะเราแกบแซดกันไปนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขามีพื้นละ ขยายไปใหญ่ๆเลยก็ได้ S ไปใหญ่ๆนิดนึงมันก็จะไปแสงมันก็จะไม่ถึงนะครับ ประมาณนี้แต่ถ้าเราอยากเห็นปกติ Eevee เนี่ยเขาจะ render ที่ ตัวของ viewport เนี่ยอยู่ที่ 16 นะเราไปเพิ่มเป็น 64 ก็ได้นะครับก็คือมันคุณสมบัติมันก็จะเท่ากันก็คือเหมือนเห็นในจอสมมุติเรา test ดูกด F12 มาเนี่ย รอพักหนึ่งนะครับ เนี่ยก็อันนี้ก็คือภาพที่ render นะใช้เวลาอยู่ประมาณ กี่วิครับ2วิประมาณนี้ นะก็จะได้ชิ้นงานของเรา นะครับ ก็น่าจะคร่าวๆเนาะได้มองเห็นภาพนะครับที่ว่าเราใช้ตัวของ Blender มาทำนะครับแล้วก็สามารถคำนวณพวกของน้ำได้ ก็ไม่ยาก แล้วก็มีความแม่นยำ นะครับในอนาคต Blender ก็อาจจะพัฒนาเครื่องมือขึ้นมามากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้พัฒนา เร็วมากนะครับ ก็ ลองไปฝึกกันดูนะครับติดอะไรก็ถามแล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าครับผม